บริจาคสองพัน ตบมือด้วยตบมือด้วย ห้าหกเก้า
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวนะครับ เตรียมรถนะครับ เพื่อจะออกเดินทางไป ทำบุญกันนะครับ
เจ้าพ่อเจ้าพ่อเป็นคนวังน้อยของของ
ทักทายเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เกียร์วังน้อย นี่ครับนี่ครับตบมือทุกคนตบมือ
นี่เลยครับ
ขอให้ขออย่างเดียวขอให้ได้เมียสวยๆไม่เอาไม่เอาฮะไม่เอาเอากระเทยป่ะเอากระเทย แต่อีลินสมมติ โอ้โห
เตรียมเช็ครถแล้วครับ ก่อนออกเดินทางนะครับผม
แล้วธรรมดาที่ไหนล่ะ หาหาที่ไหนใช้เงินเนี่ยไม่มีคนช่วยใช้เงินเลยนะ
คันนี้ก็สวยนะครับ สีม่วงยาง สองเก้าห้า นะครับ
เอาเมียก็ไม่เอาเงินมีอยู่แล้ว
สองเก้าห้า
เงินยังมีเยอะกว่านี้อีก
ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ก็สวยลงตัวนะครับ อันนี้กลับกับแคปนะครับ เป็นเลดนะครับ กระจกก็เลดนะครับ คันนี้สวยอยู่ครับ นะครับ รายละเอียดของแต่งก็เยอะครับคันนี้ นะ
มามาเบิ่งมาเบิ่งมาฟังคำอวยพรหน่อยเร็ว เอาพอบ้างหน่อยไอ้เจ๊ยกขึ้นเอาของ
เดี๋ยวเราเดินดูรถรอกัน
มันมีกล่องนี่มันมีใส่กล่องนี่
ทรายนี่เขาก็ไปด้วยเหรอพี่ทรายเขาก็ไปด้วยเหรอ
เอาไปเขาเอาไปจากนี่เราไปเอานู่น
อ๋อ
รอทีมงานหิวหี
<laughs>
เอามาโยนไปตั้ง ลง
นะครับ เช็ครถเตรียมรถนะครับ ยก หัวนะครับ เปลี่ยนไอ้นี่ก่อน เปลี่ยนไส้กรองใหม่ นะฮะ สีม่วงคันนี้สวย ท่อ ท่อเรียง ห้าใบนะครับ ออกข้างห้าใบ มีแต่ด่วนด้วย สองเก้าห้า เจ็ดสิบ ยี่สิบสองจุดห้า ครอบล้อก็เป็นเลนนะครับ สีม่วงเพ้นลาย นะครับ โดยช่างบ้านโป่งนะครับ ช่างบ้านโป่งนะครับ เพ้นลายนะครับ วันนี้น่าจะมาเยอะอยู่ครับอุ้ยไฟท้ายไฟท้ายยังสวยเลย อ่า เดี๋ยวจะพาไปชม ทีมรถ ดำดินนะครับ นะฮะ ชมรถขุดแล้วก็ไปชมรถดำดินบ้างนะครับ แต่เป็นหกล้อนะครับรอบนี้เราหกล้อน่าจะเยอะผมว่าภายในเป็นภายในเดิมนะครับยังไม่ได้ทำ วี ไอ พี นะครับคันนี้นะฮะ ขึ้นเลยเชื่อ เดี๋ยวนะครับ มีเบาะครับเบาะหุ้มใหม่นะครับถุงเกียร์หัวเกียร์ ผ้าหลังคานะครับ โอ้รายละเอียดก็ครบๆนะครับผมสำหรับรถดำดินนะครับ หกล้อนะครับ สวยๆ เดี๋ยวดูไฟกัน โอ้เดี๋ยวไปดู ท่อกันดีกว่า เสียงท่ออย่างโหดเลยครับ ฟังเสียงท่อคันนี้มั่ง อันนี้เสียงเครื่องก็นิ่มๆนะครับ แต่นี่เป็นเครื่องแต่งแล้วนะครับ ทำเครื่องมานะ โอเคครับผมเดี๋ยวไว้ไปดูบรรยากาศ ที่ เริ่มขบวนกันนะครับนะฮะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ